สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอภูซาง ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวสุภรักษ์เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซาง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอภูซาง ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม ของนักศึกษากศน.อำเภอภูซางทั้ง สาม ระดับประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คณะนิเทศจากสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยา ลงพื้นที่นิเทศติดตามและให้กำลังใจคณะครูและนักศึกษากศน.อำเภอภูซาง ณ สนามสอบโรงเรียนภูซางวิทยาคม อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา นางสาวภาวดีวิไล เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล เป็นคณะกรรมการการตรวจกระดาษคำตอบ วัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้าร่วมตรวจกระดาษคำตอบ ณ สถาบันกศน.ภาคเหนือจังหวัดลำปางการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร่วมเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพกลุ่มอาชีพ สู่ช่องทางการตลาดออนไลน์ รุ่นที่หนึ่ง ณ กศน.ตำบลศพวง โดยมีนางสาวกมลวรรณ บุญยืน แรงงานจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดกิจกรรม นายกิติชัยกันทิยาครูกศน.ตำบลป่าสัก และนางสาวพิชรินทร์เขียวใจ ครูผู้สอนคนพิการ เป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีตำบลป่าสัก โดยการฝึกปฏิบัติการทำน้ำยาล้างจาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้และทักษะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการเป็นผู้นำสตรี การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย นางสาวกนกพิษกันทเนศ เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ และคณะครูกศน.อำเภอภูซาง ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดพะเยา ร่วมเปิดบ้านวิชาการ โรงเรียนบ้านสถาน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการสอนทำพวงกุญแจจากดินเบา และนำรถโมบายเคลื่อนที่ออกหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนและประชาชนทั่วไป กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือนายยงยุทธกิ่งแก้ว ครูอาสาสมัครกศน.จัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการรู้หนังสือสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือในพื้นที่ เสริมสร้างสมรรถนะสำหรับผู้เรียนให้มีความรู้ด้านการอ่านออกเขียนได้ ด้านการสื่อสาร กิจกรรมการศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นางสาวสุภรักษ์เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซาง เข้าร่วมพิธีเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ตามโครงการศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าทางการเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ กิจกรรม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอภูซางดำเนินโครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุโดยนำกิจกรรมการสาธิตการทำตุ๊กตาผ้าขนหนูให้กับผู้สูงอายุเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสุขภาพทางกายจิตใจสมองอารมณ์ที่ดีให้กับผู้สูงอายุเพื่อป้องกันการเข้าสู่ผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กศน.อำเภอภูซางจัดโครงการพัฒนาวิชาการเสริมสร้างกระบวนการคิดพัฒนาสมรรถนะและทักษะในชีวิตประจำวันเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้และทักษะการคิดอย่างเต็มศักยภาพมีโอกาสแสดงออกถึงความสามารถในรูปแบบและวิธีการต่างๆโดยมีครูกศน.ตำบลเป็นวิทยากรให้ความรู้มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนหนึ่งร้อยคนงานนโยบายและจุดเน้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอภูซางเข้ารับการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนายสุรศักดิ์อินทรีไกรและคณะเยี่ยมชมนิทรรศการและผลิตภัณฑ์กศน.ตำบลรับฟังรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการรายงานผลการดำเนินงานในหัวข้อผลการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายดวงชีพกัทลือหัวข้อการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการแข่งขันโดยนางเหมือนฝันยองเพชรและหัวข้อการพัฒนาระบบราชการและการบริหารภาครัฐยุคดิจิทัลโดยนางสาวสุภลักษณ์เทียงเรืองนนท์โดยมีผู้บริหารและคณะครูกศน.ทั้งแปดอำเภอเข้าร่วมติดตามประเมินผลการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา และเยี่ยมชมกศน.อำเภอภูซาง และห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้อำนวยการและคณะครูสังกัด ณ กศน.อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา การพัฒนาบุคลากร ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสุภรักษ์เทียนเรืองนนท์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซางเป็นประธานพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการประกันคุณภาพในสถานศึกษากศน.อำเภอภูซางเพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาความสำคัญหลักการมาตรฐานตัวบ่งชี้แนวทางการดำเนินงานด้านการประกันภายในสถานศึกษาและสามารถดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาได้อย่างต่อเนื่องพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาให้มีมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้เรียนและผู้รับบริการโดยมีคณะครูและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการงานภาคีเครือข่ายนางสาวสุภรักษ์เทียนเรืองนนท์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซางเข้าร่วมวันคณะกรรมการหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางอำเภอได้กำหนดจัดวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนมีนาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมพิธีทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ชมรมฮักภูซาง เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูล ผู้ดูแลผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนในอำเภอภูซาง โดยมีพระมหากิติการ อภิปุญโญ เจ้าคณะอำเภอภูซางเป็นประธานในพิธีเปิด และพระสังฆาธิการ เจ้าคณะตำบลทั้งหกเขต ครูบาสิทธิชัยปิยพานี ร่วมอนุโมทนาบุญ เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมประชุม เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับการพัฒนาให้สามารถอยู่รอดปลอดภัย และยั่งยืน โดยใช้ระบบบริหารจัดการข้อมูล การพัฒนาคนแบบชี้เป้า เป็นเครื่องมือหลักในการดำเนินการ นางสุภัทราเกเยน และนางดวงพรใจชุ่ม ครูกศนตำบล เข้าร่วมการอบรมเสริมสร้างความรู้หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ โดยวิทยากรประชาธิปไตย ตามโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย เพื่อนำความรู้มาขยายผลในการรณรงค์ประชาธิปไตย และส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นางกนิกาจักแก้ว และนางสาวรัชนีสาใจ ครูกศนตำบลภูซาง ร่วมกับคณะกรรมการสสปชต ประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลภูซาง ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการ และงบประมาณการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาสสปชต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสุภัทราเกเยน เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องทักษะการพูดและการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้เข้ารับการอบรมเยาวชน สมาร์ทฮีโร่รุ่นที่สองเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเยาวชนกลุ่มเสี่ยงของหมู่บ้าน ชุมชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบมิให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขอื่นๆ นายยงยุทธกิ่งแก้ว ครูอาสาสมัครเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอภูซาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอภูซาง เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด ผลงานที่ภาคภูมิใจ นางเหมือนฝันยองเพชร ข้าราชการครู และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง นำนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet โดยนักศึกษากศนอำเภอภูซางได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ นางสาวอาลีป้อปุง และรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ นางขันทองดีจิต ทั้งนี้นักศึกษาทั้งสองคนจะได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มอิงดอย ณ ห้องประชุมสำนักงานกศนจังหวัดเชียงรายต่อไป